สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ E Gossip กับกิฟทิติรัตน์รายการที่จะมาอัปเดตทุกแง่มุมในแวดวงบันเทิงเสิร์ฟคุณผู้ชมถึงบ้านเลยค่ะ เปิดบวงสรวงไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับละครเรื่องบ่วงรักละครน้องใหม่ของค่าย Exact นะคะ ครั้งนี้ได้ดารารุ่นใหญ่เนี่ยมาร่วมงานกันเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นพี่นกสินใจ พี่หนุ่มสันติสุขนะคะอ่างานนี้ยังเป็นการประเดิมละครครั้งแรกของหนุ่มแกงส้มเดอะสตาร์ด้วยค่ะ งานนี้แม้สายฝนจะไม่เป็นใจแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรค เพราะทางค่าย Exact เปิดบวงสรวงละครเรื่องใหม่บ่วงรัก นำโดยผู้กำกับการแสดงนิพนธ์ผิวเนน ร่วมด้วยนักแสดงมากฝีมืออย่างสันติสุขและสินใจ พร้อมด้วยนักแสดงหน้าใหม่ของวงการแกงส้มเดอะสตาร์ที่โดดมาชิมลางงานละครเป็นเรื่องแรก พร้อมด้วยเหล่านักแสดงอีกคับคั่ง โดยเรื่องราวของละครเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวหนึ่ง ที่พ่อและแม่ต้องแต่งงานกันด้วยความไม่เต็มใจ เพื่อกู้ฐานะทางครอบครัว จนมีลูกชายหญิงด้วยกันสองคน ซึ่งสามียังคงฝังใจกับรักครั้งก่อนตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ในขณะที่แฟนเก่ามีลูกติดมาด้วยสองคน เรื่องราวการแก้แค้นจะสำเร็จหรือไม่ ความเข้าใจผิดจะทำให้ทุกคนแก้ปัญหาได้หรือไม่ ต้องมาคอยติดตามกันในละครบ่วงรักค่ะ
เอ่อจริงๆเป็นละครรีเมคของ Exact ด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อเรื่องราวก็ เป็น ชีวิตสองครอบครัวค่ะ
อืม
ค่ะก็เรื่องนี้นกจะรับบทที่ค่อนข้างฉูดฉาดกว่าที่ผ่านมาจะออกร้ายกว่า ก็สลับกับคุณกิ๊กมยุรินทร์ค่ะ เรื่องนี้คุณกิ๊กจะเป็นคนดีเรียบร้อยค่ะ ก็จะเป็นเรื่องราวของของสองครอบครัวที่มีความผูกพันกันมาก่อนค่ะ
อืม ครับต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆครับที่ได้ได้เล่นเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกก็ต้องบอกว่าเราก็ถือว่าเป็นน้องใหม่แล้วก็ได้เล่นกับพี่ๆด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆครับก็จะทำให้เต็มที่ครับผม
ก็เป็นเรื่องแรกเหมือนกันค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แต่ก็จะพยายามตั้งใจแล้วก็แบบว่าพยายามเล่นให้เต็มที่อะค่ะ
คล้ายๆชื่อเรื่องนะครับมันเป็นเรื่องของความรักความผูกพันที่จะต้องรับผิดชอบจะต้องหาทางออกให้กับทั้งทั้งสองครอบครัวนี้ก็โดยผ่านทางทางรุ่นลูกซึ่งซึ่ง ในช่วงแรกๆเขาก็จะไม่รู้ว่าเป็นมีมีมีอะไรมามาต่อกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่าลืมติดตามละครที่เป็นการชิงรักหักสวาทในเรื่องบ่วงรักนะคะ ได้ทางททบห้าเร็วๆนี้ค่ะสำหรับตอนนี้หมดเวลาของการอัปเดตข่าวช่วง E Gossip กันแล้ว ก็พบกันใหม่ในเบรกหน้า ตอนนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ